ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่ทั้งติดตามใหม่และก็ติดตามมาเนิ่นนาน <laughs> ไม่ใช่เนิ่นนานหรอก <laughs> เพิ่งจะ stream ฮะแล้วก็เพิ่งจะมาถูกใจ stream ของ มวย ufc ครับ วันนี้ซ้อมมาดี ผมบอกได้ครับ วันนี้ซ้อมมาดี <laughs> แต่จะดีจริงหรือเปล่า เมื่อวานก็แพ้แบบยับเยิน วันนี้แก้มือครับ แก้มือ เอาให้ได้ฮะ ไฟที่ ห้าสิบสามครับ ไฟที่ห้าสิบสามเมื่อวานนี้ก็ถึงกับ ยางแตกไป แต่วันนี้ ป้องกันตัวมาอย่างดี แล้วก็จะมีไฟพิเศษครับ ก็คือนักชกหญิงอีกเช่นเคยครับ แต่วันนี้เราจะไม่ให้เสียเวลาครับ เราก็จะมาดู แต่ ขอบอกสักนิดนึงนะครับ เราก็จะชกกันนอกรอบซะก่อนนะครับ ลอกนอกสักไฟต์ก่อน ให้อุ่นเครื่อง <laughs> ให้อุ่นเครื่อง เราจะต้องทำการอุ่นเครื่องก่อน ก่อนที่จะไปไต่อันดับอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปอุ่นเครื่องกันครับ เลเวลที่แปดกับเลเวลที่แปดครับ อเล็กเราจะอยู่ซ้ายมือครับ เช่นเดิมฮะ ไลฟ์สดประมาณเวลาสองทุ่มครับ เกือบทุกวัน เราก็จะมาเล่นมวยเล่นเกมต่างๆกันครับ มาครับ <laughs> ช่วยลุ้นไปด้วยกันครับ วันนี้จะรอดไหม อันนี้เป็นการชกนอกรอบก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปไต่อันดับ แตะมือกันครับ ผมเริ่มได้ <coughs> แยบซ้ายไว้ครับ ซ้ายยาวไว้ ซ้ายยาวไว้ <coughs> ขออภัยครับ ซ้ายยาวไว้ครับ เราซ้ายยาวไว้ ซ้ายยาวไว้ครับ ผม ซ้ายยาวไว้ ยกหนึ่งสองไว้ก่อนครับ โอ้โห บังไว้ก่อนฮะ ปิด ปิดป้องไว้ก่อนครับ โอ้โห โอ้โห เขาก็โดดโยนเข่า โอ้โห ปิดป้องไว้ฮะ หลบอัปเปอร์คัตลำตัวขวาไปหนึ่งทีครับ หมุนซ้ายออกมา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ยาวๆครับ โอ้โห จะอัปเปอร์คัตซ้ายครับ โดนซ้ายเขาก่อน ปิดไว้ก่อนครับ ต่อยาวมานิดนึงฮะ หนึ่งสองครับ หนึ่งสองสลับล่างบนนะครับ โอ้โห จะอัปเปอร์คัตซ้ายโดน อัปเปอร์คัตซ้าย โอ้โห โดดเข่าฮะ ดีฮะ เราถอยมาก่อนนะครับ สอง หนึ่งสองยาวๆไปครับ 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 โดดต่อย โอ้โห เขาปัดได้ครับ เขากำลังจะล็อกแล้วฮะ เราไม่ให้ล็อกครับ เราไม่ให้ล็อก ถอยมาฮะ หนึ่งสองครับ หนึ่งสองยาวๆไปครับ ถอยมา เราเล่น หนึ่งสองยาวๆไว้ก่อนครับ ต้องรอจังหวะดีๆนะครับ โอ้โห ขวาตรงเขาปัดได้ครับ เราต้องปิดไว้ก่อน โอ้โหขวาตรงยาวๆครับ เขาจะล็อกเราอีกแล้วฮะเราไม่ให้ล็อกครับผม เวลาเหลืออีกสามสิบวินาทีครับยังอีกยาวไกลครับ ยับหนึ่งสองไปครับ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวายับหนึ่งสองไปครับยาวๆไว้ครับ เอาคัดซ้ายแลกกันเขาล้มหมัดครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เราทำได้ดีครับ โดดต่อยซ้ายไปหนึ่งทีฮะ เวลาก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วครับ เอาประคัดลำตัวไปหนึ่งทีฮะปัดไปทีเอาประคัดปลายคางครับโอ้โห ลูกนี้ สวยงามจริงๆ เอาประคัดขวาเข้าปลายคางเลยฮะ ผ่านยัง โอเคครับ ไฟนี้เป็นไฟอุ่นเครื่องของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเจอไฟจริงของเราแล้วครับ ไฟที่ห้าสิบสาม เลเวลที่สิบเจ็ดกับเลเวลที่แปดครับเราอเล็กอยู่ซ้ายมือครับเดี๋ยวผมจะมองเห็นไหมนะเลเวลที่แปดนะของเราฮะ โอเคครับ โอเคครับ โอ้โหดูหุ่นฮะดูหุ่นดูกล้ามเราแพ้คนนี้มาแล้วหลายรอบครับหลายรอบทีเดียวครับ แต่ใช่ว่าเราจะกลัว <laughs> ลุยต่ออย่างเดียวครับแตะมือกันครับผมเกมเริ่ม ยับยาวๆไว้ครับสไตล์เราเลยยาวๆไว้ครับ ถอยมาไกลๆฮะเราถอยมาไกลๆเราได้เปรียบส่วนสูงนะครับ โอ้โหปิดได้ปิดได้ตกปิดได้ โอ้โหนี่ขนาดเราบังครับเมาหมัดไปแล้วครับโดนเอามาคัดโดนเอามาคัดครับเมาหมัดไปแล้วโดนเมาเอามาคัดเมาหมัดดีครับฟื้นแล้วครับ บังครับบังไว้ฮะบังไว้ก่อนบังไว้ก่อนฮะโอ้โหเขาเขาล็อกฮะเขาล็อก เราไม่ให้ล็อกครับผม ยับหนึ่งสองยาวๆฮะหนึ่งสองยาวๆเอาเล่นอะไรได้เล่นเลยครับผม แลกหมัดซ้ายกันไปครับ หนึ่งสองยาวๆครับ โอ้โหเอาปากคัดลำตัวผิดวืดไปฮะ หนึ่งสองยาวๆครับหนึ่งสองยาวๆไว้ครับ ถอยออกมาถอยออกมา โอ้โหเอาปากคัดขวาวืดไปครับหนึ่งสองยาวๆครับ หนึ่งสองยาวๆครับ เอาปากคัดขวาเข้าลำตัวครับดีฮะเก็บแต้มไปเรื่อยๆฮะใจเย็นๆครับอย่าผีผามครับอย่าผีผามฮะต่อยหนึ่งสองไปครับหนึ่งสองไป หนึ่งสองไปอีกฮะหนึ่งสองไปอีกครับ โอ้ย ต้องระวังให้ดีฮะต้องระวังอย่าผีผามเข้าไปครับ ระวังให้ดีครับ ล็อกเลยครับ เราล็อกเลยครับเวลาเหลืออีกสามสิบวิฮะ เหลืออีกสามสิบวิเราจับล็อกเลยครับ เราต้องเก็บแต้มไว้ก่อนฮะคะแนนสูสีกันมากนะครับ อย่าลืมนะฮะว่าเขาเลเวลที่สิบแปดครับแต่เราเลเวลที่แปดเองฮะห่างกันสิบเลเวลฮะเราต้องถอยครับถอยครับ ถอยครับบังไว้ก่อนได้บังได้บังครับบังได้บังครับโอ้โหนี่ขนาดบังเลยนะครับโอ้โหโอ้โหเสยกับตัวหมดเลยฮะโอ้โหเราโอ้โห หนีไม่ออกฮะ เราผิดพลาดตรงที่ เราล็อกไวไปนิดนึงฮะเวลาถึงสามสิบวินาทีนี่มันนานเกินไปครับจะทำให้เรา ยังมีเวลาเหลือที่เขาให้เขาทำแต้มฮะเพราะว่าเขาหนักทุกลูกเลยโอเคฮะ ใจมันเมื่อกี้มันเหิมเกริมมากเลยฮะ <laughs> อยู่ขนาดนี้แล้วเราต้องสู้อีกสักหนึ่งรอบครับไปครับ โอ้เขาเลเวลที่สิบเจ็ดนะครับเลยเราเลเวลที่แปดครับมา ไปครับผม มันต้องมีวันของเราครับมันต้องมีวันของเรา เราสู้ไม่ถอยฮะไม่มีการท้อครับสักวันหนึ่งเราต้องชนะ อาจจะเป็นวันนี้ฮะ สะบัดไม้สะบัดมือครับวอร์มร่างกายอยู่นะ โอเคแตะมือเกมเริ่ม ยิงยาวๆโอ้โหไม่ทันเขาครับ โอ้โหไม่ทันเขาอีกแล้วยิงยาวๆไว้ครับหนึ่งสองยาวๆไว้หนึ่งสองยาวๆไว้ครับถอยมาฮะ ยิงหนึ่งสองยาวๆไว้ครับ หนึ่งสองยาวๆไว้ หาจังหวะก็เอาปากคาซ้ายที่โอ้โหเขาหลบได้ฮะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ฮะยาวๆไว้ครับถอยมาฮะถอยมา กระโดดซ้ายหนึ่งทีโอ้โหแลกกันครับซ้ายซ้ายกับซ้ายกับซ้ายฮะหนึ่งสองหนึ่งสองไว้ครับหนึ่งสองหนึ่งสองไว้ ถอยมาฮะถอยมาครับ โอ้โหเขาบล็อกได้สวยฮะ เราบอกโอ้โหจระเข้ฟาดหางดีฮะเรา หนึ่งสองครับ ต่อยกระแทกซ้ายไปหนึ่งทีฮะ หนึ่งสองไว้ครับหนึ่งสองยาวๆไว้ โอ้โหเวลาก็ยังเหลืออีกเยอะฮะอีกหนึ่งนาทีกว่าๆเราต้องบังไว้ครับบังไว้บ้างบังบังฮะบัง <laughs> หนึ่งสองยาวๆไว้ครับหนึ่งสองยาวๆไว้ ก็โดนต่อยซ้ายอีกถึงทีฮะโอ้โหเขากระแทกซ้ายมาลูกนี้หน้าสั่นเลยโอ้โหเตะขานี่แหละครับผมที่ผมกลัวแล้วฮะ ที่กลัวเนี่ยเป๋แล้วครับเป๋เป๋ถึงก็เมาฮะถึงก็เมา เราจะเข้ากรอบไว้ก่อนฮะ เราต้องเข้ากรอบไว้ก่อนเลยครับเพราะเราเมาไปแล้วฮะ ทุบได้ทุบครับทุบได้ทุบ เขาก็พยายามจะดิ้นให้หลุดฮะ ทุบได้ทุบครับ ทุบไปครับโอ้โหเขาต่อยเราเราก็ลดนะครับเนี่ยพลังไม่ใช่ว่าเราไม่ลดเราอยู่บนก็ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบเสมอไปทุบไปครับ ทุบไปครับทุบไปครับ พลังล็อกมาแล้วครับ ล็อกครับผม ยังไงก็ต้องล็อกไว้ก่อนครับเหลืออีกสิบวินาทีสุดท้าย เราต้องลุยครับต้องเก็บให้เยอะต้องเก็บให้เยอะมากที่สุดเก็บให้เยอะครับเก็บให้เยอะจริงๆเก็บให้เยอะ โอ้โห โอ้โห มารอผลการตัดสินกันครับ ถึงจะดาวเดียวแต่ก็มีความหมายกับเรามากครับโอ้โห ไฟนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆได้ติดตามมานะครับเราชกมา สี่ห้ารอบนะครับ โอ้โหขอดื่มด่ำสักนิดดื่มด่ำชัยชนะสักหน่อยครับ ไปครับผม เด็กมันกำลังห้าวครับลุยต่อเลยครับในไฟที่ห้าสิบสี่ครับ ลุย โอเคครับ ไปครับ ตอนนี้เห็นช้างก็ตัวเท่ามดแล้ว <laughs> ขนาดนั้นเลย <laughs> มาครับผม อ่าแตะไม้แตะมือครับผม เราก็จะใช้สูตรเดิมครับ ถอยยาวๆไว้ก่อนครับหนึ่งสองหนึ่งสองยาวๆไว้ครับ ดูเขาออกตัวช้านะครับแสดงว่าเขาต้องต่อยหนักมากๆครับหนึ่งสองหนึ่งสองยาวๆครับแต่เราไม่กลัวฮะ หนึ่งสองยาวๆครับโอ้โหดูฮะโอ้โห บังไว้ก่อนครับบังไว้ก่อนครับถอยมาฮะถอยมายาวๆโอ้โหขวา โอ้โห ปิดต้องไว้ก่อนครับโอ้โหขนาดนี้ปิดต้องครับหลบไปซ้ายขวาครับซ้ายขวาออกซ้ายออกขวาให้ดีฮะออกซ้ายออกขวา โดนไปสองสามหมัดไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ถอยไปฮะถอยไปครับถอยไปครับ ถอยไปครับให้พลังฟื้นคืนสักนิดหนึ่งฮะ ถอยไปครับยับยาวๆครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองยาวๆไปครับหนึ่งสองยาวๆไปโอ้โหกระแทกหมัด โอ้โหระวังอย่าโดนฮะโอ้เรียบร้อยบอกแล้วครับว่าเขา เขาเคลื่อนตัวได้ช้าครับออกหมัดช้า แต่ผมกะไว้แล้วฮะว่าเขาต้องหมัดหนักมากๆครับก็จริงอย่างว่าครับโดนไม่กี่ปังฮะเรียบร้อยครับครับ นักชกคนนี้เป็นรุ่นเล็กลงหน่อยนะครับแต่อาวุธ ผมว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวลองไปลองไปเล่นดูครับ ไฟที่สิบหกครับ นี่ดูหน้าตาครับเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ เลเวลก็ยังจะน้อยอยู่ครับ ไปเลยครับ คุณเห็นดูดีฮะดูดีครับดูดีทีเดียว <laughs> มาครับ โอเคครับแตะไม้แตะมือครับเกมเริ่มปัดไว้ก่อนฮะ ตามฟอร์มแล้วครับยับหนึ่งสองไปก่อนครับหนึ่งสองยาวๆไว้ก่อนครับ หนึ่งสองยาวๆไว้ก่อนแล้วถอยฮะถอยครับ ปิดป้องไว้ครับ โอ้โห โอ้โหโดนฮุกซ้ายมือฮะ โอ้โหสะบัดซ้ายไปไม่ถูกครับ โอ้ยน่ากลัวฮะคนนี้น่ากลัวต่อยหนักทีเดียวครับต่อยหนักทีเดียวฮะเราก็ต้อง โยนเข่าเข้าไปครับโอ้โหปิดป้องได้ครับไม่ถึงเขาอะ แหม ท่าทางกวนเหลือเกินนะ โยนเข่าอีกทีไม่ถึงอีกฮะโอ้โห เราจะยังไม่ล็อกเขานะครับเพราะว่า เวลาเรายัง เอ้ยคะแนนเรายังน้อยกว่าเขาเยอะฮะ โยนเข่าเข้าไปครับผม โอ้โห เตะขวาเข้าลำตัว โอ้โห อันนี้ต้องยอมจริงๆฮะ ผมว่านักชกของเราคนนี้เนี่ยจะต้องฝึกซ้อมอีกค่อนข้างนานเลยทีเดียวครับ แต่ผมว่าอาวุธของเขาสวยงามนะมีทั้งเตะมีทั้งก็โยนเข่าด้วยนะครับเจอเลยครับขอแก้มือเลย เขาเลเวลสามเราเลเวลหนึ่งแก้มือเลยครับ เป็นไงเป็นกันเราซ้อมก่อนไหมเนี่ยก็มีให้ให้เราซ้อมอ่ะเราซ้อมสักนิดโอเค มาครับลุยเลย มาเลยครับ คุณเห็นก็ดูดีนะหน่วยกล้าดูฮะแตะไม้แตะมือเริ่มเกมโอ้โหสะบัดซ้ายมาฮะเราถอยมาก่อนครับ ยับยาวๆไปครับหนึ่งสองยาวๆไปครับหนึ่งสองยาวๆไปหนึ่งสองยาวๆไปครับ โอเคครับถอยก่อนฮะถอยก่อนรอจังหวะดีๆเตะขวาเข้าหน้าไปครับ ยับยาวๆไปครับยับยาวๆไปครับ เราต้องถอยดีๆฮะ เตะ วืดดังวืด หนึ่งสองหนึ่งสองยาวๆไปครับ หนึ่งสองไปครับหนึ่งสองยาวๆไปครับถอยไปครับ แต่ก็โอ้โห กะว่าเต็มละที่ไหนได้อะหลบทันหนึ่งสองยาวๆไปครับโอ้เข่าเรามาแล้วเข่าเรามาฮะต้องรอจังหวะฮะต้องรอจังหวะปล่อยด้วยครับ ถอยมาครับถอยมาครับ นี่ไงครับโอ้โห โอ้โหตบซ้ายลูกนี้หน้าสั่นไปครับ หนึ่งสองไปครับหนึ่งสองยาวๆไปครับหนึ่งสองยาวๆไปครับ หนึ่งสองยาวๆไป โอ้โหไม่ถึงฮะเตะขวายาว กะจะเอาให้หน้าสั่นซะหน่อยฮะ ถอยไปครับถอยไปครับแยบไปครับหนึ่งสองยาวๆไปครับหนึ่งสองยาวๆไปครับถอยมาครับ โยนเข่าเข้าไปฮะยังบังเราได้ครับ โอ้โหเราหลบไปฮะหลบไปครับ หนึ่งสองยาวๆไปครับ โอ้โหเขาล็อกฮะเขาล็อกเขาล็อกเราอืมไม่เอาฮะไม่เล่นครับไม่เล่น โอ้โหเราจะเตะซะหน่อย เราล็อกเขาเองครับผม โอเคฮะ รับอยู่บนไว้ครับต่อยไปครับต่อยไปเรื่อยๆครับต่อยไปเรื่อยๆไม่มีอะไรครับทุบไปครับ ทุบไปอีกที เขากำลังจะดิ้นฮะ ทุบไปอีกหนึ่งทีฮะ ทุบไปอีกหนึ่งทีฮะเขานิ่งไปแล้วทุบไปอีกหนึ่งทีฮะ ทุบไปเรื่อยๆ ทุบไปครับทุบไปครับทุบไปครับ ทุบไปครับ โอเคครับกรรมการแยกออกมาฮะเหลือเจ็ดเหลือหกวินาทีฮะโอ้โหนี่ฮะหนึ่งสองหนึ่งสองยาวๆฮะหนึ่งสองยาวๆฮะหนึ่งสองยาวๆไปครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารอฟังผลคะแนนกันครับ เกมนี้มีลุ้นฮะ โอเคครับ เราได้รับชัยชนะมาครับงวดนี้ โอ้ยกว่าจะได้ ต่อไปเป็นไฟที่สิบเจ็ดครับจะรออยู่ใยครับสู้ต่อไป เราก็ยังเลเวลที่หนึ่งครับผมบังเลเวลไหมเนี่ยฮะ อ่าเลเวลที่หนึ่งอยู่นะครับเนี่ยโอเคครับพบกับเลเวลที่สามครับของเราจะอยู่ซ้ายมือนะครับเมื่อชนะแล้วมันพยองนะ <laughs> โอเคครับพี่หนวด หน้าตาหล่อเหลาที่เดียวครับ แตะไม้แตะมือครับเริ่มเกม ยับยาวไปครับยับยาวไว้ก่อนยับยาวไว้ก่อนครับ ยับยาวไว้ก่อนครับ ฟังไว้ฮะฟังไว้ โอ้โหโอ้โห ยับยาวไว้ครับยับยาวไว้ครับยับยาวไว้ครับ เตะปลายหน้าไปหนึ่งทีฮะเมาครับเมาเราใส่ครับเมาแล้วเราใส่เลยเมาแล้วเราใส่เลยครับเมาแล้วใส่เลย เข่าไปหนึ่งทีฮะเขาเขาหายแล้วนะครับเขาหายแล้วฮะเขาหายแล้วเราต้องถอยแล้วฮะโอ้โหหน้าสั่นไปครับ ยับยาวๆไว้ครับยับยาวๆไว้ฮะยับยาวๆไว้ โดดเข่าลอยไปหนึ่งทีครับผม ยับยาวไว้ฮะหนึ่งสองหนึ่งสองยาวๆไว้หนึ่งสองยาวๆไว้ครับหนึ่งสองยาวๆไว้ถอยมาฮะถอยมา โยนเข่าไปหนึ่งทีโอ้โห เขากำลังจะล็อกเราฮะเราไม่ให้ล็อก ถอยไปครับถอยไปก่อน ยับยาวไว้ครับหนึ่งสองหนึ่งสองยาวๆไว้หนึ่งสองยาวๆไว้ครับหนึ่งสองยาวๆไว้ เตะขวาเข้าหน้าอีกหนึ่งทีฮะ ยับยาวครับหนึ่งสอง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 ยาวๆไว้ฮะหนึ่งสองยาวๆไว้เตะตามเลยครับโอ้โหเตะเข้าเนื้อหน้าอีกทีเมาอีกแล้วฮะเมาอีกแล้วตุ้ยท้องไปครับตุ้ยท้องไปครับตุ้ยตุ้ยไปครับตุ้ยไปครับ โยนเข่าเข้าไปครับใส่กันนำฮะ ใส่กันนำครับผม เตะปลายคางปลายหน้าโอ้โหหายแล้วหายแล้วฮะ หายแล้วหายแล้วหายแล้วเราต้องถอยละ ยับยาวเลยครับ ยับยาวฮะ หนึ่งสองครับ เตะตามปลายหน้าไปหนึ่งทีฮะบังไว้ครับ ครับหนึ่งสองหนึ่งสองไปฮะหนึ่งสองยาวๆไปครับ โยนเข่าเลยฮะโอ้โหแหมได้ใจฮะได้ใจได้ใจต้องเบานิดหนึ่งต้องเบานิดบังไว้ก่อนนะโอ้โหล็อกฮะ ถอยไปครับถอยไปครับ ยับยาวไปครับหนึ่งสองไปครับเหลืออีกสามวินาทีครับ โยนเข้าไปหนึ่งทีแหม ระฆังหมดยกพอดีครับ อืมดุเดือดทีเดียวฮะ เก็บชัยชนะอีกหนึ่งไฟต์มาครับผม เจอกันในไฟต์ที่สิบแปดครับ โอ้โหเด็กมันกำลังห้าวครับผมไปครับ ผมชอบนักชก คนนี้ฮะเพราะว่านักชกคนนี้เขามีมีท่าอะไรต่างๆโอ้โห ดูทรงผมพี่เนี่ยเท่เท่สุดๆอ่ะ <laughs> มา เดี๋ยวเจอกันทรงผมเท่เหรอพี่เดี๋ยวเจอกันครับ กลัวซะที่ไหนอ่ะ มามา แตะไม้แตะมือเริ่มเกม ยาวมาก่อนฮะ ยับไปครับหนึ่งสองไปครับหนึ่งสองไปครับหนึ่งกระแทกไปครับกระแทกไปครับกระแทกไปครับ อุ้ยจับทางได้ฮะถอยไปฮะ หนึ่งสองโอ้โหจับทางได้คนนี้บล็อกเก่งโอ้โหต่อยหมัดทีเดียวฮะพลังเรายุบหวบเลยเข้าไปหนึ่งทีฮะโยนไปฮะยาวๆหนึ่งสองยาวๆไปครับหนึ่งสองยาวๆไปครับถอยมาฮะ เตะไปหน้าไปหนึ่งทีบังเหรอนี่ฮะ หนึ่งสองยาวๆไปครับหนึ่งสองยาวๆไป ยับยาวไปครับโอ้โหบังบังดิโอ้โหจระเข้ฟาดหางอ่ะ บังแล้วนะเนี่ย แม่เจ้า โอ้สุดยอดอ่ะ นี่ขนาดบังนะครับบังยังร่วง ในไฟนี้ว่าถือว่าโอ้โห ดุเดือดครับดุเดือดมาช่วงหลังๆนี่เองนะครับเราก็จะมีการไลฟ์สดอย่างนี้เกือบทุกวันครับเวลาประมาณสองทุ่มในช่องน้าหลังเล่นเกมครับเล่นไปทั่วมั่วไปเรื่อยครับก็พากมวยมันๆเกมเกมสนุกสนุกแบบนี้ครับอาจจะมีเกมอื่นๆให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับหรือพี่ๆน้องๆได้รับชมคลิปวิดีโอนี้หรือไลฟ์สดนี้นะครับ ก็ติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับเพราะผมจะเอาคลิปทั้งหมดนี้นะครับไปลงดูย้อนหลังในคลิป เป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับในช่อง YouTube เช่นเดียวกันครับช่อง YouTube ก็คือน้าหลังเล่นเกมครับ search หาได้เลยนะครับจะมี อี พี ย้อนหลังให้ดูกันนะครับไปติดตามกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณครับ พี่ๆน้องๆที่รับชมมาถึงณปัจจุบันนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับเวลาประมาณสองทุ่มอีกเช่นเคยครับอาจจะเป็นเกมนี้หรือถ้าเกิดพี่ๆน้องๆอยากให้ผมเล่นเกมไหนให้ดูนะครับหรือว่าชวนผมเล่นเกมอะไรนะครับทักเข้ามาหรือฝากข้อความไว้ได้เลยครับวันนี้ผมลังเจิญบายสวัสดีครับ